สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบเนาะครับเนาะ เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว งัวแม่นี่เนาะครับเนาะแดงแดงเข้มๆแม่นี่ครับ หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเนาะ สี่หัวนมหนึ่งเต้าเนาะครับเนาะ คนคนก็ว่าสี่เต้าเห็นว่า หัวเชียววานมีเต้าเดียวนะครับ แต่ว่าหัวนมนี่ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเนาะสี่หัวนมครับ บ่ขาดบ่เขินบ่เกินพอดีพอดี เป็นงัวออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮานะครับเนาะงัวแม่นี่ อันแตะก้อนนี่ก็หาหกหมื่นพุ่นนะครับ ทับไว้เลยเด้อครับเด้อ เอาไปรุ่นล้อผ่านรอบเอานะครับเนาะ มีใบมีหลอดให้ครับง้อแม่นี่ ใบหลอดมีให้เนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมักอยากได้ง้อสมไว้แล้วยังสี่ก็ ยังถักมาโทรมานะครับเนาะ ในด้านรับประกันกับขาทก ขาถอน หางมวกหางดอกพวกนี้ก็รับประกันให้อยู่นะครับ รับประกันให้คือเก่าเนาะครับเนาะ ง้อแม่นี่เป็นง้อแม่แดงแดงเข้มๆนะครับเด้อ แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับลำโตยาวดี ลึงคอลึงทองนี่นะครับตามเทียนเลยนะครับเนาะหลายหลายเป็นหลาย ย่อนเป็นย่อนเลยครับนังคอนังทองเพิ่นออกเมื่อสไตล์ประมาณกึ่งกึ่งลูกกระทบน้อยหนึ่งนะครับเนาะ กระทบบ่หลายครับนี่น้อยเดียว ความสูงก็ร้อยสี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้านาะครับเนาะความสูงของเพิ่น ในด้านกีบเล็บกีบเท้าก็เอาเบิ่งจะจ่อเลยครับผม นั่นนะครับทั้งขาหน้าขาหลังกีบเล็บ หน้าหลังนี่งามเป็นงามครับผม ผ่านการมีลูกมาตัวเดียวแล้วครับเด้อตัวที่สองที่สมไว้เนาะครับเนาะ ยังสิเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไก่อยู่ครับเมื่อแม่นี่ ขึ้นมากอยากได้ก็จังทักมาโทรมานะครับเนาะ งัวงามดีครับงัวแม่นี่ ถือสเปคหัวใจเยาอยู่ ลำตัวยาวดีเฉดสีแดงเป็นแดง เข้มเป็นเข้มนะครับเนาะ ขาหน้าขาหลังนี่เบิดเท่านั้นครับใหญ่ พุ่นครับ ใหญ่ดีขาหน้าขาหลัง กระดูกโครงสร้างใหญ่ดีเนาะครับเนาะ ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกกับว่าธรรมดานะครับแนวนี้ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับนะในด้านขาทกขาถอนทำหัวข้างดอกรับประกันให้อ๋อลืมเปิดราคาด้วยครับ ลืมเปิดราคานะครับเนาะสี่หมื่นสามพันครับนี่ งัวแม่นี่แดงแดงเข้มเข้มถ้าตะก้อนนี่ก็ ราคาก็สี่อยู่ในแล้ว หกหมื่นเจ็ดหมื่นนาะครับเนาะถ้าตะก้อนนี่นะครับเนาะ ราคาเพิ่นเนาะครับเนาะ ตะก้อนนี่ก็หกเจ็ดหมื่นแน่นอนครับงัวแม่นี่แดงเข้มดีไปนี่ แต่ว่าราคาทุกมือนี่ก็แสนมิตรภาพแล้วครับ ขึ้นมากอยากได้ก็ ฟังราคาแล้วก็ด่วนนะครับเด้อ ยังถักมาโทรมาในด้านจัดส่งฟรีคือเก่าเด้อครับเด้อ จากคลิปของฮั้วเฉาเย่านะครับเนาะ ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ ภาคอื่นๆเจ้าบ่ส่งบ่บ้านประเทศไทยคือกันตัวคนที่ว่า ส่งครับ ส่งให้คือเก่าเนาะครับเนาะ ในด้านจัดส่งก็ รวมพลังหารสองนะครับ ภาคอื่นๆเนาะครับเนาะ ภาคอีสานบ้านเฮาครับฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ เมื่อวาน เชียร์กิโลสองสิบ สี่สิบห้าสิบโลทั้งว่าร้อยโลนะครับเนาะ ฟรีตลอดกาลครับสำหรับภาคอีสานบ้านเฮา ในราคาที่เปิดไว้ฮั้วเฉาเย่า ส่งให้ฟรีได้เนาะครับเนาะทั่วภาคอีสานบ้านเฮา ในราคาสี่หมื่นสองพันครับผมย้ำอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับแฟนเพจแฟนคลับก็คือที่ เบิ่งอย่างจูใจนะครับเนาะขึ้นมาอยากได้ทักมาโทรมาครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนครับ อยากได้งัวแบบใดหรือว่าอยาก ซื้อขายงัวแล้วบ่มีผู้รับส่งให้ก็ ทักมาโทรมาหาฮั้วเฉาเย่าเด้อครับเด้อ ฮั้วเฉาเย่ารับส่งให้ครับผม ทั่วไทยนะครับ งัวน้อยก็ งัวน้อยโตก็ สี่ล้อหน่อยเขาปิกอัพเนาะครับเนาะ มีงัวหลายๆตัวก็สิปิกอัพก็สิหลายเที่ยวแท้ รถหกล้อบ่มีบ่เนาะมีคือเก่านะครับเนาะ หกล้อก็มีให้เนาะครับเนาะ สิบยี่สิบตัวขึ้นไปก็มีครับ เนาะครับเนาะจังถักมาโทรมาครับผมคันได้ส่งหลายก็ได้ หกล้อก็มีนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ